มันได้หลายบ่ได้ สันหนึ่งได้บ่กี่แปลง
วิธี
แต่ว่ามันหาง่ายได้จ้ะ
เพิ่นสิเพาะเห็ดฟาง
หดเลยหดแล้วก็ตำ
ที่เพาะเห็ดฟาง
สู่เฮ็ดบอกบ่ได้
กองเตี้ยนะครับ
บอกแล้วมันสิมี
เฮ็ดบอกมันประหยัด
ประหยัดแล้วก็มันสิมีพื้นที่
ใส่
พื้นที่กินอาหารได้หลายความน้ำดินจ้ะ
กาก กากแป้งนะครับกากแป้งกากมัน
มันจะ ดอก
เขาเขาติดตั้งอยู่น้ำขี้ดินก็ได้กินอาหารน้ำดินพร้อม
เพิ่นขี้แป้งพี่น้อง
ดินเขา
ขั้นตอนแรกก็
ดำแห้งดอกไง
แม่นค่ะ
กากแป้งตำให้แน่น
เอาเลยครับมันก็ได้ลงดอกซ้ำนี่
รองพื้นด้วย
ต่ำแห้งเด้อ
กาก แป้ง
อันนี้อันนี้อันนี้ขั้นตอนเขาสิเฮ็ดคือจังเขาปลูกตะกร้าเลยจ้ะ คุณปุ๋ย
ปูนปุ๋ย
เชื้อเห็ดหดเสียบไหม พยางคุม
ถ้าเฮาอั่นเอาเอาเอาเฟืองเฮ็ดจังซี่มันได้บ่
อะไรค่ะ
เอาเฟือง
มันบ่ความร้อนบ่ได้จ้ะ
บ่มันบ่เก็บความร้อนเฟื่องเจ้าน่ะ
ความร้อนมันบ่ได้มันความร้อนมัน
ตัวนี้ละอุความห่อนนึง
เจ้าอย่ามันร้อนเจ้าก็ไฟจูดเฟื่อง
<laughs> เผากองไฟอ้อมขางเลยบ่
เอาเลยฮ้อนแท้
พอแล้วค่ะ อยู่แล้วค่ะ
นี่ใส่ ขี้วัว
ใส่ไปเลย
ใส่ขี้งัวครับ
ปุ๋ยใส่หลายงามหลาย
ใส่หลายงามหลายจ้า
ขี้งัวแล้ว โรยนา
ขิงว่าเป็นก้อนๆเนี่ยเฮ็ดไปกอดง่อยดีๆเด้ เฮ็ดมักไปง่อยตอดปอดแต่แต่อยู่น้ำมัน
ที่แรกใส่ ขี้แป้ง
เอาใส่รถจ้านั่นแหละเฮ็ด
ใส่เลยบ่เนาะ
เอาใส่
แม่น
รอบสอง
ก้อน
ค่ะ
ใส่
โอ้นั่นแหละมันแห้งเกิด
เฮ็ดแห้ง แห้งมันแห้งมัก
ขี้วัว
มันสิไปง่อย
ขี้โม่
ง่อยตบปองแตงๆ
เออนั่น
เนียนค่ะ อ๋อปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ยเลย
โรยด้วยปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรสิบห้า
ปุ๋ยนี่เขาจำกัดว่าครับว่าเขาสิใส่หน่อยใส่หลายนี่
เขาใส่สายตาวัดเลยค่ะ ประมาณนี้ล่ะ
นี่ล่ะความหนาซ้ำนี่ล่ะ
บ่ แม่นจ้าความหนาความบางซ้ำนี่ ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปปุ๋ยยูเรียนี่ขาวๆนี่ เขาซอยเห็ดความร้อนพร้อมนี่จ้ะนี่มันสิซอยเห็ดมีความร้อน พอลดน้ำค่ะ
ความหนาซ้ำนี่ล่ะดอก
จ้าพอดีพอดีซ้ำ
ใส่ปุ๋ยแล้ว ก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม
น้ำแล้วก็หว่านเชื้อแล้วก็รดน้ำอีก คุ้ม
คันเฮาเฮ็ดกินหรือว่านี่นะเฮาเฮ็ดแบบนี้อยู่บ้านก็ได้เด้อค่ะสั่งมาหน่อยๆแม่นเฮาบ่อยากเฮ็ดหลายเฮาก็ถุงปุ๋ยใส่เอาแม่จ้าเขาขายน่ะ กากขี้แป้ง
เย้ เจ้าที่มันดาวเคยไปปลูกบ้านน้องเสียงอยู่แล้ววะ
ใส่ปุ๋ยแล้วครับ
มันต้องใช้ไงเฮานำบ่แม่นบ่ค่ะ
เอาเราเคยไปปลูกทำไมกินแล้ววะ
อืม
ตั้งสมัยแปดบาทผมครับ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ปลูกอยู่อันแปดบาทได้กี่ไงครับ
ขั้นตอน หนึ่งสองสามเนี่ยทำขั้นตอนเนี่ย
ลองวิชากันนะ
แต่ว่าลืมเบิดแล้ว
ขั้นตอนที่สี่
เอาเคยปลูกลอง
ขั้นตอนที่สี่โรยเสื้อครับ
ว่าลืม
นะ
โรยเสือ
ลองวิชาก่อน
เดี๋ยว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 วัดเตียกัน
ลืมเบิดแล้วเนาะ
คือบอกนี่กระสอบอายาเขาไปให้เจ้าหน้าที่
โรยโรยเสื้อแล้ว
มันลืม
หนาเกินไป หยุมออกมันบางมันน้ำขี้กัน
อืม
ใครเอาคนนำแน่พุ่นเออ
เอาเฮากับเก็บภาพไป
ได้อยู่
พอค่ะ พอแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ อ่ะเสียบ
ปักซิ่งครับปักซิ่ง
อืม
เดี๋ยวหมดกันเดี๋ยว
รดน้ำก่อน
เสียบได้
ขั้นตอนที่สี่แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ
เอาน้ำมาอีกค่ะ เอาน้ำมาอีก
โอ้เวลาหดเขาบ่ต้องหดหลายเนาะครับเนาะ
รดน้ำส้ม
โอ้ยก็หดซ้ำหดหดฝุ่นมาหันแหละเนาะ
ไปละ
เฮ็ดให้มันซุ่มละให้ความชื้นเนาะ
เอาเอาห้องสีได้ใส่
เสียบลงเลิกๆ
ฮดเอาฮดฮด
เอามาขยับไป
แล้วดีตาเด้
ฮดเอาความชื้น
อีกค่ะ
เจ้า
แล้วก็ไปอีกแน่
ไปเฮ็ดกินจังซี่เอาไม้เฮาบ่ต้องใส่ตะกร้า
เอาไม่หาไม่
ดีข้างไตเจ้าของ
ไปเฮ็ดไสละบาดนี่
ข่อยเดินเฮียนข่อยเด้หลายสิตายตัว
ทางเฮือนก็ได้จ้ะ เฮ็ดน้ำต้นไม้ค่ะ
แป้งก็สั่งซื้อตัวเนาะบ่แพงจังเม็ดลูกข่อยก็อยู่โรงน้ำตาลลูกแป้ง
แป้งอยู่บันแถวเฮาก็อยู่บันคำบง
เออ เออ เอาไปเอาไปเอาโลด
แถวเฮาอยู่คำบงใกล้
ผู้บ่มีลูกเฮ็ด
เจ้ามีรถเจ้าขับมาข่อยไปเอา
ขี่แป้งมือก็ขายอยู่
เออ
ตามมาแตะของฟรีเนาะแม่พยาบาล
ขั้นตอนที่ สี่ขั้นตอนที่ห้า
เออ จูงเอา
เอาใส่ผ้าผ้ายางคุ้ม
ไปรอรอเข้าไป
ปิดน้ำค่ะ
ใส่ผ้ายางคุ้มมัน
ปิดน้ำนะจ้า
รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็
บ่เป็นข่อยก็สิสู้เนาะดอก
ผ้ายางคุ้ม
ยายแปะแปดแล้วบ่มาเบิ่งแล้ว
แต่เขาเห็นแต่เฮือนผู้ลูกเอามาขาย
ถ้าถ้าเฮาเฮ็ดแบบเนียน
เสื้อ
โอ้ยเราบ่มาเบิ่งเราเฮ็ดเพื่อนผ่านมาเบิดล่ะ
อืม
อืม
โอ้เฟืองนั่นเอามาไว้ให้ห้องก้นกระตาซื่อๆ
เอามาจากแผ่นเอามาอีกเดี๋ยวมาอีกพื้นหนึง
โอ้ปกไว้มันอันนี้บ่
ค่ะ เพราะว่าพื้นยาวมันเบิดบ่ค่ะ อันมันเป็นจังไดล่ะ เป็นแบบว่าเฮาเพื่อหยิบไม้ผิดอันบ่
เทศบาลเอามาใหม่เอาเจ้า
เจ้า บ่บ่เอาอะไรนี่อะไรนี่
เอาเอาไล่นี่ครับ
อะไรนี่ก็ได้
สองผืนพอดี
แม่นค่ะนั่นแหละ
เออ
ดึงออกไปเลยค่ะ
พลิกดินแล้ว
เอาไปให้
ดินเตียงใหม่แล้ว
อ่า โอเคค่ะเรียนบอลไล่นี่บอกโอ้โทษด้วยค่ะ
อันนี้เห็ดสาธิต
สาธิตครับสาธิตต้องกัน
สาธิตก็สาธิตเขาอีดีน่ะนี่
ถมตัวนี้เลยค่ะถมตัวนี้ก่อนถมตัวต่อกันนี่
อืม
นี่ไม่โล
เอาเอาใส่นี่
ดินถมเลย
เอาดึงออกมาให้แน่สิผมนี่
เอา
ง่ายๆตัวเพิ่นว่า
ดึงออกไปเลยนะคะดึงไปเลย
เพิ่นว่าง่ายง่ายอีดี
เพราะว่าพายางอันที่เป็นเป็นแท่งยาวๆที่เขาตัด
ใครมันมีสูตรแจกที่จังเฮ็ดอันยาหม่อง
เอาเฟี้ยงไหนเอาวานยามใดเฟี้ยงบาน
เฟื่องบาดทั้งกบครับ
เพียงกบก็เลยเหลือ
ปกเนี่ยปกเอาความร้อนมันเอา
ให้ให้มันร้อน
พอดีพอดี
กันแสงเมื่อวาน
แต่มันถาม
จ้าก็บ่ฮู้เนาะ
ก็เบิ่งเนี่ย
เป็นผาขาว
ถามแหน่ก็บ่ได้เด้ <laughs>
ตายแล่นเข้าบ้าน
ครับ สามมือคือกันค่ะ ถ้าเป็นคันตอนนี้บัดนี้
ขั้นตอนต่อไปคือเอา
ทอดสามมือ สามมือปุ๊บเขาเปิดเลยค่ะ
เครื่องกบ
ฟังฟังหนึ่งเขาเปิดฟังเดียวกับพ่อเขาเปิดขึ้นแล้วก็หดน้ำตัดใยจ้าเขาเปิดเฟืองออกก่อน แม่นจ้า
เอาก็สิใส่นี่ตัว
หดน้ำ
<laughs> ที่ใหญ่นี้อะไรเนี่ย
ตัดใยเรียบร้อยแล้วเขาก็คุ้มไว้
ตอน
แล้วก็เต็งสนิทคือเก่าแบบนี้
ตอนตอนเขาตัดใยนี่ตอนเขาตัดใยนี่เขาใส่น้ำไหลไปเลยครับนี่
แค่ใยยุบค่ะ ธรรมดา
ใส่ธรรมดาเนาะครับ
แม่นจ้าใส่ใยยุบนี่ล่ะบัวหนึ่งนี่ล่ะบัว บัวหนึ่งนี่ล่ะ
ครับผม
จ้า
จะ
ตัดใจก็ให้น้ำแม่นบ่
เดี๋ยวว่าจะไปต่อสายมาใส่โค้งมันแล้ว
เจ้าตัดเจ้าสิไปเห็นใยมัน
ตัดใจก็คือการให้น้ำแม่นบ่หัวหน้า
ว่าเป็นหยังอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเอาเครื่องกบ
หายไปแล้วก็
ไอ้หน้ามันนะ
มันก็ถือพื้นหน่อยจ้ะพื้นใหญ่เขา สิบห้ากับยูเรียค่ะสูตรเสมอสิบห้าสิบห้าสิบห้ากับยูเรีย อันน้ำจุลินทรีย์ที่ที่รู้อธิบายไปนะบอกค่ะ ใส่แค่หนึ่งฝาขวดโคก คันเท้าเสียมาฮดแบบนี้ก็เลยได้ค่ะ บัวหนึ่งใส่ฝาขวดโคกเดียว เทลงในบัวเขาผสมแล้วก็หดจ้ะผสมตอนตัดใยก็ได้คันผู้ใดมีถ้าผู้ใดมีม่จ้ะคันนี้เขาก็ใส่แบบคันเป็นกองแบบนี้เด้
เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือฟางกบ เรียบร้อย
จ้ะ ใส่หดก็ได้จ้ะ
ตะการนี่ใส่ได้
ตะกร้าใส่ได้ค่ะแต่ว่าเขาจะใส่หลายเด้